กาศไม่ดีเลยฝนตกเลย ไป ดูดิ หนึ่ง จะมีไหม โดนไว้โดน มาอย่างนี้ก็ตัวเลย นี่ไงมาแล้วหนึ่ง โอ้โห no โอ้มันเอาปืนพกด้วยเหรอ โอ้โห สุดจริงๆ ยืน <laughs> ยืนกองมันเต็มเลย มาเลย มีแฟกไหมไม่มีเหรอ โอ้สไนแน่เลย เดี๋ยว ไม่ตายเหรอ ตาม ตามตาม เอ้า ได้ยินอยู่เมื่อกี้เนี่ย ปึ๊บ ล็อกไว้ละ หนึ่ง ล็อก อุ้ย เพื่อนเอาอ่ะหัวหวดเลย ไอ้ โอ้โหสี่ตัว ดูดิ เอารูไงไปเลย เอามา อุ้ย มาได้ขวดเฮ้ยตกใจเบิด เอาละจ้า หนึ่งสองสาม มีดมีดเขาอยู่ไหน โอ้โอ้ อย่าเบา อย่าบอกนะ อ๋อ โอเคงั้นก็ไป ไปตามที่สั่งได้เลย เร่ง เฮ้ย ใครวะ อย่าบอกนะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค โอ้โห เมารวมคนเดียวเลย โอเค โอเค กี่ตัว ยี่สิบสองคิว ไป